สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ โอเคครับผมวันนี้นะครับ เราจะมานำเสนอนะครับ เป็นรถยนต์ Fortuner นะครับ 2.4V ใช่ไหมครับพี่วิทย์
ใช่ครับผม 2.4V
เดี๋ยวอันนี้คือ แนะนำตัวเลยครับพี่วิทย์ครับ
ครับผมก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม วิทย์นะครับผม ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าขอนแก่นนะครับ
ครับผมครับสำหรับผมนะครับเซลล์โคตรฟลุกนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับโตโยต้าขอนแก่นนะครับสำนักงานใหญ่นะครับใกล้บขส3 นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว
ครับผม
ชุดแต่งเป็นชุดแต่งอะไรครับพี่วิทย์
Fortenza ครับ
เป็นชุดแต่ง
ครับผม
Fortezza ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นชุดแต่ง Fortezza Grand X ใช่ไหม ครับ
Grand X ใช่ครับผม
ตัวนี้เนี่ย Grand X เนี่ยมีอะไรบ้างก่อนเลยเอานำเสนอ
นำเสนอเนาะ
อย่างแรกที่ด้านหน้าเลยครับพี่วิทย์
อย่างแรกที่ด้านหน้าก็คือจะเป็นกระจังหน้านะครับผม
กระจังหน้าตัวนี้เป็นโลโก้ของ Fortezza นะครับพี่วิทย์
ครับผมก็คือจะเป็น
เป็น
signature ของทางโตโยต้าขอนแก่นเราเลยนะครับจะมียี่ห้อเดียวที่ขายในโตโยต้าขอนแก่นนะครับผม Fortezza
โอ้โหยี่ห้อเดียวด้วยนะครับในภาคอีสานนี่คือมีโตโยต้าขอนแก่นนะพี่
ใช่ครับผม ใช่ครับผมโตโยต้าขอนแก่นที่เดียวเลย นะครับผม
มีอะไรอีกครับผมไปที่
ขึ้นมานิดนึง
ตัวนี้โอ้โหสวยๆนะครับตัวนี้
จะเป็น โลโก้นะครับผม จะเป็นโลโก้ตัวนี้นะครับผม
โล
Fortuner ตัวนี้ไม่แพงนะครับ เราไม่ให้ซื้อแต่เราแถม
โอ้แถมนะครับตัวนี้แถมให้เลยครับ Fortuner ตัวนี้เป็นชุดสปอร์ตนะโลโก้สปอร์ตสีดำนะ
ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับผม
Fortuner นะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห ดูโดครับ
ครับผม
โลโก้สีดำนะครับเป็นดำเงาด้วยนะไปที่ ชุดแต่งมีอะไรอีกครับพี่วิทย์
ชุดแต่งก็จะแถมสติกเกอร์
นี่ครับ ตัวนี้ สติกเกอร์
Fortezza Grand X นะครับผม เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถยนต์นะครับจากที่ธรรมดาธรรมดาไปก็คือติดแค่ตรงนี้ก็หล่อได้
Fortezza Grand X ครับให้มันดูมีแบบมีมิติอะครับ
ใช่ครับผม
ไม่ให้มันแบบว่างเปล่าเกินไปเนาะสำหรับตัว body ของรถนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัว
ถัดมา
ตัวนี้คือชายบันไดนะครับพี่วิทย์
ใช่ครับชายบันไดตัวนี้นะครับผมก็คือเราจะแถมมาด้วยกันเลยเป็นชุดสเกิร์ตทั้งหมด4ชิ้นนะครับจะมีหน้าหนึ่งหลังหนึ่งแล้วก็ข้างอีก2นะครับ
ครับ
โฉบเฉี่ยวมาก
นี้เป็นชุดโครเมียมนะครับเป็นชุดโครเมียมด้วยนะ
ใช่ครับผม
เป็นโครเมียมนะครับคาดโครเมียมแล้วก็สัญลักษณ์ของ Fortezza ของเรานะครับแล้วก็มี
ใช่ครับ
ชื่อของ Grand X นะครับเป็นของชายบันไดของ Fortuner
ใช่ครับผม
ตัวนี้
เราก็มาที่ข้างหลังเลย
ตัดไปดูที่ด้านหลังนะครับชุดแต่งของFortezza ของเราครับเดี๋ยวเชิญพี่วิทย์ครับผม
ชุดแต่งของเรานะครับผมส่วนหลักด้านหลังจะเป็น
ตรงนี้เป็น
ท่อคู่
ท่อคู่เป็นท่อแต่ง แบบโครเมียมด้วยนะครับทั้ง
ใช่ครับ
ซ้ายขวาในพี่วิทย์
ใช่ครับผม
เดี๋ยว
เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถยนต์นะครับผมซึ่งแต่งมาแล้วเดิมๆเนี่ยก็คือใส่ตัวนี้เนี่ยก็คือหล่อเลย
ดูหล่อเท่ครับน้องๆ
นะครับ เท่เลย ก็คือเอาง่ายน้องฟุก
นะครับ
ครบจบในที่เดียว
ครับโอ้โห
แล้ว
Fortezza
นอกเหนือกว่านั้นนะครับผมก็คือจะมี
ครับ
ตัว
นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกพี่วิทย์
ครับผม ตัวนี้จะเป็น scuff plate นะครับผมกันรอยนะครับผม
เป็น scuff plate เป็นโลโก้ของ Fortuner ด้วยนะครับเขาสลัก
ฟอร์จูเนอร์ใช่ครับผม
โลโก้ไว้ด้วยนะ
ก็ที่แถมกันเนี่ยก็คือว่ามี scuff plate เนี่ยก็คือจะมีทั้ง4ประตูเลยนะครับผมแล้วก็รวมด้านหลังด้วยจะเป็น5ชิ้น
ครับ ครับโอ้โหดูคุ้มแล้วแหละครับ
ใช่ครับ
ก็ ออกรถเนี่ยจะไม่ได้แค่รถนะครับจะได้ตัวของชุดแต่งไปด้วยนะถ้า มาออกกับทางเรานะโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับ
ใช่ครับ ถามว่าให้ซื้อไหมไม่ให้ซื้อครับแถมให้อย่างเดียว
แถมอย่างเดียวครับที่นี่เราแถมครับ
ครับผม
Fortuner โปรเด็ดครับที่นี่
ครับผม
ครับ
จัดหนักจัดเต็มครับผมจบในที่เดียวเลย นะครับ
ตัดมาที่ด้านซ้ายนี่ก็มีเหมือนกันนะครับด้านซ้ายเป็นชุดแต่ง Fortezza นะครับ ชุดแต่ง Fortezza สวยๆนะครับ Grand X นะครับ โอ้โห ดูหรูหราเลยครับ
ครับผมรู้ละ
luxury ขึ้นมาทีเดียว
<laughs>
เบ้าประต
มี เบ้าประตูนี่ก็คือเราก็แถมเป็นแบบ standard ให้อยู่แล้วครับผมจะมีเบ้าประตูกันสาด
ู อันนี้แถมด้วยใช่ไหมพี่เบ้าประตู
ฟิล์มนะครับ
โอ้แถมอีกแล้ว
ฟิล์มรอบคันนะครับผมจัดให้ลูกค้าไปเลย 60% นะครับผม
อันนี้เรา คือพามาดูแต่ตัวข้างนอกนะครับคือให้ดูชุดแต่งด้านนอกนะครับ
ครับผม มีเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับสำหรับ หน้ารถนะครับเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยว เชิญพี่วิทย์กดสตาร์ทเลยครับ
ที่เราแถมเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นแตรรถยนต์นะครับผมในส่วนของแตรรถยนต์แล้วก็เป็นตัวอุปกรณ์ผ่อนแรงนะครับผมซึ่งผู้หญิงตัวเล็ก สามารถยกได้นะครับไม่ได้ยกไม่ได้ใช้ แรงอะไรเลย
ไม่ต้องใช้แรงนะครับ
ก็แค่ ครับผมดันขึ้นมานิดเดียว
สำหรับผู้หญิงคือก็ เป็นเจ้าของได้นะครับท่านผู้หญิงก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้ออกแรงอะไรมาก
ใช่ครับ
สำหรับตัวรถยนต์
อ่ะลองฟังเสียงแตรสักนิดนึงเนาะ
โอ้โห
เป็นไงน้อง
เสียงแต่นี้คือแบบไม่เหมือนกับ ตัวที่ติดมากับทางโรงงานใช่ไหมอันนี้คือแต่แต่งเพิ่มนะครับที่ทาง
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็คือตัวนี้เราก็แถมให้เหมือนกัน
เราแต่ง
ใช่ครับ อ่ะ ก็ คันนี้นะครับก็คือเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าที่ขอนแก่นนะครับก็คือรถ ก็คือลูกค้าเนี่ยจะมารับรถวันนี้
ครับ
นะครับผม
เดี๋ยว
ก็เลย
จบจากนี้ก็คือเราจะไปส่งรถกันเลยใช่ไหมพี่วิทย์
ใช่ครับผม ก็คือจบจากนี้ก็ไปส่งรถกันเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนี่คือถ้า
ครับ
อยากให้แบบท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไฟหน้าไหมพี่วิทย์เดี๋ยวรบกวนเราสตาร์ทให้ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube เราดูดีกว่าว่าไฟหน้าเนี่ยเป็นยังไง
ได้ครับได้
นะครับ ก็วิธีปิดฝากระโปรงสำหรับชุดผ่อนแรงนะครับก็เราไม่ต้องไป ฝืนมันมากแค่เราดึงกดลงนี้ครับวิธีใช้งานผ่อนฝากระโปรงหน้าผ่อนแรงฝากระโปรงหน้าครับ เราก็ดึงไปตามแรงโน้มถ่วงของมือเราเลยได้เลยครับผม ตรงนี้
ในส่วนของไฟหน้าเอาน้องฟุกจัดการเลยครับ
ตรงนี้เป็น ไฟหน้าตรงนี้เป็นไฟหน้าของชุดโปรเจคเตอร์นะครับที่มากับตัวรถ standard มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นชุดไฟหน้าสวยๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ไฟ ที่กันชนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เซ็นเซอร์หน้ามีให้นะครับไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบนี้เลยครับผมกระพริบสวยๆนะครับ โอเคก็ ครับพี่วิทย์มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ไหมครับ
ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะครับรถสวยๆหรือว่ารถ แต่งเต็มๆแบบนี้ ก็ให้มาปรึกษากับทางโตโยต้าขอนแก่นได้นะครับผมซึ่งเบอร์โทรติดต่อนะครับ 080-407-4274 นะครับน้องฟุกเบอร์ติดต่ออะไรบ้างครับ
ครับสำหรับเบอร์ของทางโคตรฟลุ๊คนะครับผมนะครับเซลล์โคตรฟลุ๊คเบอร์โทรนะครับ 062791 นะครับ 7773 นะครับ
ครับผม
ถ้าสมมติ ท่านผู้ชมอยากได้โปรเนี่ยทางท่านผู้ชมทางบ้านอยากได้โปรเนี่ย มีอะไรที่นำเสนอบ้างพี่วิทย์ตัวนี้สามารถ ดอกเบี้ยสามารถลดได้ไหมพี่วิทย์ลดได้นะครับโอ้โห
ลดได้ครับ ครับผม
ดอกเบี้ยก็ลดได้
ใช่ครับ
ครับในสำหรับ
เดี๋ยวยังไงก็ให้มาปรึกษากันนะครับผม
ตัวนี้ อย่าเพิ่งออกรถกับใครนะครับถ้ายังไม่มาปรึกษาทางเรานะครับ
ใช่ครับ ครับผมอ่ะ
โอเค
ยังไง
ยังไงก็ฝาก
วันนี้นะครับผมก็คือ ผมต้องขอบคุณน้องฟุกมากที่มาร่วมแจมนะครับ
ครับผม
ร
เดี๋ยวี
วิวในชุดแต่งของ Fortezza วันนี้นะครับผม
ครับยังไงเดี๋ยวเราไปดู
ครับผม
EP ต่อไปนะครับว่า
ครับผม
เราจะไปรีวิวอะไรกันบ้างนะครับใน EP ต่อไปครับยังไงวันนี้นะครับ
ได้ครับ
ครับสำหรับผมนะครับเซลล์โค้ชฟลุ๊คแล้วก็ทางพี่วิทย์นะครับโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับผมครับยังไงวันนี้ก็ขอการจบนำเสนอนะครับชุดแต่ง Fortezza นะครับในรุ่นของ Fortuner 2.4V นะครับเป็นตัวชุดแต่ง Fortezza Grand X นะครับครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ